เฮ้ยแต่ว่าทิปปุเหมือนจริงตัวจริงอย่างนี้เลย คือเคยไปเจอมาแล้วแบบว่า ตอนแรกก็นึกว่าจะแบบ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหน้าตาเหมือนกับในการ์ตูนใช่ป่ะแต่เดินมาแล้วแบบโหตัวสูง190อะ แล้วแบบว่ากรามชัดมาก เดินมาแตะไหล่เราแล้วก็แบบสวัสดี เรา ทิปปุนะ แล้วเราก็แบบเอ้ยไม่ใช่ครับคุณใครครับเนี่ยผม ทิปปุที่ผมมาเจอนี่น่าจะผมสีชมพูหรือเปล่า เรา ทิปปุเองแล้วเขาก็บีบไหล่ผมเว้ยแล้วก็แบบผมก็แบบ เจ็บแล้วก็แบบเอ้ยคุณปล่อยแล้วเขาก็บอก โยกินายไม่เชื่อเราหรอก เราคือทิปปุเองนะ แล้วก็แบบว่าผมก็เลยแบบว่าช่วยด้วยฮะผมก็บอกช่วยด้วยแล้วเขาก็เอามือปิดปากผมไว้ แกอย่าพูดอะไร ให้มันเสียเรื่องได้ไหม ไม่งั้นฉันจะหักกรามแกซะจากนั้นผมก็เลยแบบเป็นเพื่อนที่ดีเขามาตลอดเพราะผมไม่กล้าที่จะทำอะไร นะครับ น่ากลัวมากจริงเจอกันครั้งแรกแบบ น่ากลัวสุดๆถามหลามโดดิเรื่องจริง เรื่องจริงถามหลามโดอ่ะ ตอนผมก็อยู่กับเขาอ่ะ